สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเกาครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เปิดวัวนำเข้านะครับ เลือดร้อยพร้อมใบเพชรนะครับจดเรียบร้อยจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รหัสนะครับ41นะครับรหัส41รหัสหู769นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกกันเลยนะครับส่วนสูงเมตรเศษๆครับพี่น้องครับเมตรเศษๆนะครับเครื่องโบดกกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับหางเป็น พ่วงง่ามดีนะครับตัวนี้นะครับรหัส41นะครับสวยเลยนะครับวัวนอกนะครับ โอ้โห เย็น นี่ นะครับ สาวสวยนะครับสาวสวยเลยตัวนี้ นะครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับลำบึกเลยครับพี่น้องครับเนี่ยเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกกันเลยนะครับรหัส Q41 นะครับที่เบอร์หู769นะครับ ที่เบอร์หู769นะครับตัวนี้เปิดราคาเดียวกันนะครับเปิดราคาเดียวกันหนาๆย่นๆเลยนะครับ เนี่ยบ่มีด่างครับตัวนี้ครับ โอ้โหเดินสวยสง่าผ่าเผยครับตัวนี้ เดินสวยเลยนะครับ
เห็นไหมครับ
ครับผมชัดเจนชัดเจน <laughs> มันพึ่งเข่าแล้วครับ
ครับ
<laughs> มันพึ่งเข่าก็เลยต้องเอาหญ้าล่อครับพี่น้องครับ <laughs> เอาตอนนี้รหัส Q39 นะครับรหัสใบหู783นะครับตัวนี้เลือดร้อยนะครับพร้อมใบเพชรนะครับบัวเกตเดินสนามทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ใหญ่หนายนนะครับใหญ่หนายนสโลแกนของเขานะครับ ที่ใหญ่ก็คือโครงสร้างและกระดูกนะครับใหญ่มากนะครับหนาก็คือ เรื่องเนื้อหนังนะครับ ย่นก็คือเนื้อหนังของเขานะครับพี่น้องครับใหญ่หนาย่นนะครับมาเต็มเลยเกรดประกวดนะครับ ก็คือถ้าผมดูก็คือผ่านตาผมแล้วนะครับ ตัวนี้รหัส Q26 นะครับกกหางไงนะครับเครื่องโบด นะครับเครื่องโบด นะครับพี่น้องเห็นกันการนี่คือห้อยขี่ซื้อครับพี่น้องครับนี่ มันไทย กับเนื้อมาเต็มครับพี่น้องครับเครื่องโบดนะครับกกขาใหญ่นะครับกกหางใหญ่ดีนะครับเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกเลยนะครับ นี่เนี่ยรหัส เนี่ยครับนี่เลยครับเด้อ นี่ครับ วัวรุ่นๆนะครับรุ่นเดียวกันอายุ ประมาณเท่าๆกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาเดียวนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ค่าจะส่งกิโลละ15 บาทนะครับพร้อมใบเพชรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพร้อมใบเพชร นะครับผมเดินเขาก็เดินนะครับ ผมเดินเขาก็เดินนะครับ ตัวนี้รหัส41ถ่ายไปแล้วนะครับตัวนี้รหัส57นะครับ Q57 โอ้หัวรุ่นๆกันเลยนะครับ ตัวนี้รหัส40นะครับพี่น้องครับรหัส40นะครับ รหัส40 36 57นะครับดูกันแล้วนะครับ ดูกันแล้วเดี๋ยวให้เขาโชว์ความงามกลางสายแดดนะครับ แดดจ้าๆแบบนี้ เด็ดทุกตัวครับ นำเข้าจากประเทศใดครับ
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลีย วัวนำเข้านะครับมีใบเพชรทุกตัวเลือดร้อยนะครับหนาย่น อยากได้ครับ 0644867066 นะครับ 0644867066 นะครับ สวยงามอลามตาครับ เดี๋ยวผมขอหยาไปทางคุณ เอาหยาให้ผมจะกำหนึ่งครับ
เอายายน้องเขาจะกัน
<laughs> มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมามานี่มา มาเร็วมานี่มา เร็ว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 มานี่มา มานี่มาเอาตื่นเลย <laughs> มานี่มาเร็วเร็ว มาเร็ว มา ไม่มาเลยครับ ไม่มาเลยครับ <laughs> มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ให้น้องเขาอยู่ไหนกันไหนเป็น
มาเร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มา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 นะครับไม่มาเลย เอานะครับรายละเอียดไม่เยอะนะครับรายละเอียดไม่เยอะก็คือวัวไม่มีตำหนินะครับ ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้สวยทุกตัวการันตีได้นะครับการันตีได้ นะครับ ที่ถูกตาเนี่ยถูกตาตัวนี้เด็ดมากนะครับ เงาเงา ไปลูกเดินอีกสักหนึ่งรอบนะครับเดินสักหนึ่งรอบ <laughs> โอ้โห สุดจัดครับ ตัวนี้จับได้ตัวนี้จับได้เฉยเลย เอาพี่น้องครับรายละเอียดประมาณนี้นะครับวัวสดทุกตัวนะครับสวยทุกตัว อยากได้ครับโทรมาสอบถามครับ 0644867066 บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งนะครับ กิโลละ15 บาทนะครับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดประมาณนี้ครับ งามบ่งามก็พี่น้องพิจารณาเอาครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับแต่ละท่าน นะครับ วัวราคาเดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกัน เกรดเดียวกัน พ่อพันธุ์น่าจะเดียวกันนะครับ เพราะวัวนำเข้าจากฟาร์มเดียวกันนะครับ นี่ ดูหน้าเหมือนกันทุกตัวนะครับ หน้าคือกันทุกตัวก็ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์เดียวกันนะครับ คนละแม่ เอาพี่น้องอยากได้ครับ 0644867066 0644867066 บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งกิโลละ 15 บาทนะครับ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็ส่งนะครับ ภาคกลางเราก็ส่ง ภาคอีสานก็ส่งนะครับ รายละเอียดประมาณนี้ครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้เหมือนจะเชื่องนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเชื่อง รหัส 40 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิป ช่องน้องใหม่นะครับ นายต้นกล้านะครับ ฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ